คิดว่าพี่แก๊ปมีใคร
ไม่มีพี่อ๋อมแอมล่ะ
<laughs> ยุ่งอะไร ฮะ อะไร มันพูดอะไร ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยว
เป็นพี่น้องกันแหม
เป็นพี่น้องกันแล้วทำไม
เออ
ทำไมเลิกกัน
ฮะ
ทำไมเลิกกัน
เอ้า
เป็นแฟนกัน
อะไรนะ
เป็นแฟนกัน พี่น้องกัน แล้วก็เป็นแฟนกัน พี่น้องกันก็เหมือนเป็นแฟนกันนั่นแหละ แสดงว่าอันนี้เป็นแฟนกัน
เออ เราพูดเรื่องอะไร อยากได้ของเล่นไหม ฮะ อยากได้ของเล่นไหม ฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้
กูไม่น่ามาหามึงเลยยอด เออ โอ้โห คนดู 3,400 เลยยอดผา